สำหรับท่านใดที่มีดวงตาเล็ก อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ ศัลยกรรมสามารถช่วยคุณได้ค่ะ โดยศัลยกรรมที่สามารถขยายดวงตาของคุณให้ดูโตยาวและสวยงามนั้นประกอบด้วย 5 รายการหลักๆด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ก็คือการเย็บเบิ่งกล้ามเนื้อตานั่นเองค่ะ การเย็บเบิ่งกล้ามเนื้อตานะคะ จะเหมาะสำหรับบุคคลที่มีดวงตาง่วงนอน หรี่ปือ โดยคุณหมอจะทำการเย็บเบิ่งกล้ามเนื้อตาบนเปลือกตาบนของเราเพื่อให้ลูกตาดำของเราเนี่ยเปิดสู่สาธารณชนมากยิ่งขึ้นนะคะ และเทคนิคที่2นะคะก็คือการผ่าหัวตานั่นเองค่ะ โดยการผ่าหัวตานะคะ ก็จะทำให้ระยะห่างระหว่างหัวตาของขวาและซ้ายเนี่ยย่นระยะให้ชิดกันมากยิ่งขึ้น นอกจากจะทำให้ตาของคุณดูโตแล้ว ก็จะทำให้ตาของคุณดูยาวด้วยไปพร้อมๆกันนะคะ เทคนิคที่3นะคะก็คือการผ่าหางตายาว การผ่าหางตายาวนะคะ ก็จะเป็นการที่ทำให้ดวงตาของคุณดูยาวขึ้น เพิ่มพื้นที่ตาขาวบริเวณหางตาให้มีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และเทคนิคที่4นะคะก็คือการเย็บเบิ่งตาล่าง การเย็บเบิ่งตาล่างนะคะก็คือเหมือนกับเราใช้นิ้วของเรานะคะ กดบริเวณขอบตาล่างของเราลงแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ลูกตาของเราเนี่ยโตขึ้นเปิดขึ้น โดยคุณหมอจะทำการใช้ไหม ล็อกเย็บล็อกจากด้านในกระพุ้งตานะคะ เพื่อที่จะกดให้ขอบตาล่างของเราล้างลงแบบนี้ในแบบที่สวยงามและเหมาะสมสำหรับคุณนะคะสำหรับเทคนิคที่ 5 นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือการสร้าง dolly eye นั่นเองค่ะ คุณทราบไหมคะว่า dolly eye นั้นนอกจากจะทำให้ดวงตาของคุณมีเสน่ห์ชวนมองมากยิ่งขึ้น และดูน่ารักเหมือนอมยิ้มตลอดเวลาแล้ว ยังช่วยให้การดูภาพรวมของดวงตาของคุณนั้นโตขึ้นในแนวดิ่งด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมด 5 เทคนิคที่จะช่วยขยายขนาดตาของคุณให้โตสวยงามโดดเด่นนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ แต่ละบุคคลนั้นมีความจำเป็นต่อรายการแตกต่างกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำครบทั้ง 5 รายการนะคะ ศัลยกรรมไม่ใช่ยารวมนะคะ คุณจะต้องเลือกทำรายการที่เหมาะสมสำหรับคุณที่สุดค่ะ จึงจะทำให้ผลลัพธ์การผ่าตัดครั้งนี้ออกมายอดเยี่ยมนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการทำศัลยกรรมที่เกาหลี อย่ารีรอหัวใจนะคะ ติดต่ออาจารย์ปุ๊กได้เลยค่ะ Number one แห่งโรงพยาบาลจิวเวลรี่นะคะ